สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับ โอ้โห เพื่อนๆ แอดต้องมารีบพูดกันเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนะครับน้องลิซ่าของเราแล้วก็สาวๆ สี่ คนเนี่ยไปออกรายการที่สตรีหมายเลขหนึ่งของเรานั้น เขาเป็นผู้สนับสนุนหลักด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับวัยรุ่นอะไรแบบนี้นะครับเพื่อแบบซึ่งเขานะครับจะออกอากาศวันเสาร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ แต่ไม่รู้จะออกอากาศทันหรือเปล่า เพราะว่านี่ก็ถ่ายกันมาหลายคนมากๆจนมาเต็มทวิตเตอร์ไปหมดแล้วเหมือนดูรายการก่อนไปแล้วนั่นเอง ซึ่งขอไม่อ่านชื่อรายการนะครับเพราะอ่านไม่ออกจริงภาษาฝรั่งเศสอะไรอะไรสักอย่างไม่รู้นะเอาเป็นว่าเขาไปออกรายการนี้กันสาวๆเนี่ยสี่คนนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวแอดเนี่ยจะเอาโมเมนต์ที่มันค่อนข้างจะ epic unique แล้วเขาก็แชร์กันเป็นจำนวนมากในทวิตมาใส่ไส้กรองนะครับให้เพื่อนๆได้ดูเป็นทีละโมเมนต์กันเลยนั่นเองนะครับ มาดูอันแรกกันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโมเมนต์ที่สาวๆของเรานั้น โอ้โห เต้นกันอย่างรุนแรงแล้วก็มีคนเนี่ยชื่นชมชุดใหม่ของน้องลิซ่ากันเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะชุดนี้เนี่ยได้จากพ่อเฮดิตัดสั่งมาให้ลูกสาวใส่จ้า โอ้โห โดดเด่นเป็นตระหง่าน มีแต่คนมองน้องลิซ่านะครับ เพราะชุดนี้เนี่ยมันจะมีความคล้ายๆว่าเต้นก็ได้ทางการก็ดี เป็นคุณหนูก็ได้ เป็นเจ้าหญิงก็ดีนั่นเองนะครับ โอ้โห ดูซะก่อน นี่กอดแข้งกอดขากันสี่สี่สาวทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็สง่าจริงๆ แต่ว่าน้องลิซ่าของเรานั้นก็ไม่เบานะจ๊ะ เออ อันต่อมาเขาก็เลยมีโพสต์คนไทยนะครับเขาก็เลยขยี้เรื่องนี้นะครับเขาก็บอกว่า
ชุดลิซ่าสวยมาก เซลีนได้ซีนแบบตะโกนอะ เอดี้ยิ้มละ
อะไรแบบนี้ไม่ยิ้มได้ยังไงก่อนลูกสาวใส่แล้วโคตรเข้ารูปเข้าทรง เป็นนักร้องที่หุ่นเป็นนางแบบไงเออคือทำอะไรได้ในคนเดียวทุกอย่างจริงนะเขาเรียกว่าพร้อมสับพร้อมใช้ทุกงานจริงๆจ้าเอออ่ะอันต่อมาอันนี้ก็ไม่แพ้กันจะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าตลกมากๆเพื่อนๆเพราะว่านักดนตรีนั้นเขางงครับเขาหันไปหันมาเพื่อนๆจะสังเกตว่าในคลิปเนี่ยก็บอกประมาณว่านั้นสังเกตนักดนตรีดีๆเขาเนี่ย reaction แบบเฮ้ย เฮ้ยที่นี่มันฝรั่งเศสแต่ทำไมคนข้างล่างที่เป็นแฟนคลับถึงร้องภาษาเกาหลีได้อะไรอย่างงี้ก็เพราะว่า Blackpink ไงจ๊ะทำให้คนเนี่ยคลั่งไคล้แล้วก็โอ้โหถึงขั้นร้องภาษาเกาหลีกันได้แล้วนั่นเองนะจ๊ะถ้าไม่รักจริงลองไม่ได้นะเนี่ยเออเราร้องตามแทบจะร้องแทนกันอยู่แล้วโพสต์ต่อมาเขาก็เลยบอกว่านักดนตรีอึ้งแฟนคลับมาร้องเพลงให้ศิลปินฟังเอวเอวม่วนไม่ไหวอะไรแบบนี้เฮ้ย
หือ
เออเออก็เป็นโมเมนต์ก็ที่แบบอยู่บนเวทีก็อย่างนี้แล้วใช่ไหมเพื่อนๆมันยังไม่จบสิโมเมนต์ตอนกลับบ้านนะพีคกว่านะจ๊ะอ่านมาดูโมเมนต์นี้กันเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวแอดเริ่มจากอ่านโพสต์ก่อนนะครับเขาก็บอกว่าบิงส์ปารีสไม่แพ้บิงชาติใดในโลกโอ้โหที่มาของคำว่าไปฟังศิลปินร้องเพลงเหรอไม่ใช่ไปร้องเพลงให้ศิลปินฟังใช่เฮ้ยน้องลิซ่าคือจะเต้นตามทุกจังหวะดีมีเพื่อนจับไว้อะไรแบบนี้จะเห็นว่าน้องลิซ่าของเรานั้นจะไม่ไหวแล้วได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เพราะน้องเป็นนักเต้นนะครับเท้าไฟทีเดียวนะน้องก็จะขยับนิดขยับหน่อยอะไรเงี้ยเฮ้ยอีกนิดนึงเนี่ยผู้ใหญ่ไม่อยู่บนเวทีน้องก็จะเต้นโชว์อีกรอบหนึ่งแล้วนะจ๊ะคือไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกันเลยทีเดียวพลังงาน energy เนี่ยพร้อมจะสร้างความสุขให้คนดูแบบเหลือล้นมากๆกันเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งดูเป็นโมเมนต์ที่กำลังแบบถ่ายรูปกลับบ้านนั่นแหละนะก็เป็นโมเมนต์น่ารักๆนะครับเอามาฝากกันอ่ะยังไม่จบนะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่นี้โมเมนต์กลับบ้านเพราะตอนที่เขาบอกยกเลิกกลับบ้านจริงๆเนี่ยมันจะมีเบื้องหลังที่คนเนี่ยถ่ายติดจ้าสตรีหมายเลขหนึ่งของเรานั้นโอ้โหไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ไหวฉันต้องหอมแก้มเธออะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆเขาหอมแก้มทุกคนนั่นแหละแต่ว่าที่แอดเอามาพูดอย่างนี้เพราะแอดอิจฉาแล้วก็ริษยามากๆเลยนะครับอยากจะแบบสวมวิญญาณถอดร่างออกไปเข้าไปในร่างของสตรีหมายเลขหนึ่งสักตอนนั้นเลยนะแล้วก็จะแบบหอมแก้มน้องลิซ่าแบบเอาไปให้แบบให้ชุ่มปอดแล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ย เพื่อนๆบอกแอดแอดไปต่อคิวก่อนดาวอังคารอะไรเงี้ยเอออาจจะดาวพลูโตแล้วก็ว่าได้นะจ๊ะเออแล้วก็มันจะมีอีกมุมนึงยังไม่หมดเพื่อนๆเป็นมุมที่น้องลิซ่านะครับน่ารักมากๆแฟนคลับเขาก็แอบถ่ายมาได้เป็นจังหวะที่สาวๆเนี่ยหันหลังให้กับเวทีเพื่อไปถ่ายเอ่ออีกด้านนึงกลับมานั่นเองนะครับแล้วเขาก็แยกตัวกันแต่น้องลิซ่าของเราก็หันมาโบกไม้โบกมือให้กับแฟนคลับนั่นเองเพื่อเป็นการบอกเอ้ย bye bye นะทุกคนอะไรแบบนี้พี่จีซูของเราก็ร่วมด้วยทุกคนก็ร่วมด้วยกันอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับมาที่ประเด็นต่อมาเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าประเด็นนี้นี่โอ้โหก็ไม่แผ่วเหมือนกันจ้ะในเมื่อสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยเป็นคนครองรายการนี้ด้วยการเป็นผู้สนับสนุนหลักแล้วคนที่ถ่ายรูปเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนนี้เลยจ้ะเป็นประธานาธิบดีของฝรั่งเศสโอ้พระเจ้า เป็นคนถ่ายด้วยตัวเองแล้วเพราะว่าภาพนี้เนี่ยแชร์กันไปว่อนเน็ตแล้วก็คนเนี่ยเขาพูดกันเยอะมากๆนะครับว่าโอ้โหเขาถ่ายเองกับมือเลยเพื่อนๆเห็นปะเขาชื่อว่าเอมมานูเอลมาครอนนะครับแอดอ่านถูกหรือเปล่าอ่านผิดยังไงก็สามารถติติงกันได้นะครับเพราะแอดอาจจะอ่านไม่ได้แบบขนาดนั้นนะจ๊ะเพื่อนๆซึ่งภาพนี้เนี่ยก็ไปถ่ายติดแรปเปอร์ชาวอเมริกันคนหนึ่งนะครับที่เขาชื่อว่า Pharrell นะครับก็เป็นคนที่ชื่นชอบวง Blackpink เช่นกันก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันไปอีกโอ้โหช่วงนี้น้องลิซ่าแล้วก็สาวๆเนี่ยได้กระทบไหล่ไปกระทบไหล่มาจนตอนนี้โลกจะสั่นสะเทือนไปหมดแล้วนะครับเพราะว่ามีแต่คนระดับโลกมาเจอกันทำให้พื้นที่สื่อตอนนี้เป็นของน้องลิซ่ามากๆและยอด Twitter เนี่ยก็โอ้โหคืนเดียว ห้าแสน เป็นล้านเป็นอะไรก็ว่าไปนะขึ้นทุกวันจริงๆเพื่อนๆแอดเนี่ยทำใจไม่ไหวแล้วนะน้องลิซ่าของเราเนี่ยโอ้โหมีเรื่องให้ได้ติดตามกันทุกวันจริงๆและก็มีแต่เรื่องดีๆด้วยนะจ๊ะอ่ะอันสุดท้ายอันนี้มาปิดด้วย ไอ จี Story ของหลายๆคนกันดีกว่านะครับมาเริ่มที่หัวโพสต์กันก่อนเขาจะพูดว่าอะไรกันบ้างเราไปดูพร้อมภาพกันเลยแล้วกันนะครับเขาก็บอกว่า
ชีรู้งานตลอด rosalia คือมาแรงมากตอนนี้ ชีกวาดรางวัลแกรมมี่ลาตินมาเยอะมาก connection นางก็เลิศ ล่าสุดร้องเพลงในโชว์ แอล วี TYGA ตัวพ่อ คนที่เคยสัมภาษณ์ว่าอยากร่วมงานตอนปี หกสอง เนมา นักบอลตัวท็อปไวรัลใน TikTok มากช่วงบอลโลก โอ้ยลูกแม่เก่งมาก หัวหอมหอมหัว
อะไรประมาณนี้อาจจะอ่านผิดเล็กน้อยต้องหอมหัวหัวหอมอะไรประมาณนี้นะแต่ก็เป็นการบอกว่าโอ้โหศิลปินที่เขาดังๆหลายๆคนไม่ว่าจะเป็น rosalia TYGA หรือแม้จะเป็นนักบอลระดับโลกอย่างพี่เนมาที่ลงภาพไปเมื่อวานน้องลิซ่าก็มีการแท็กกันไปแท็กกันมาอะไรเงี้ยนะคือเขามีการส่งของให้กันจ้ามีการโอ้โหแบบน้องลิซ่าของเรานั้นไม่ธรรมดาจริงๆนะต้องบอกว่า connection ของน้องลิซ่าเนี่ยแน่นเปี้ยมากๆมีแต่คนให้กำลังใจมีแต่คนที่เข้าใจน้องนะครับและน่าจะได้รู้เรื่องของน้องที่ต้องผ่านอะไรมามากมายซึ่งแอดก็ <laughs> คงไม่ต้องมาพูดทุกคลิปขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็สนับสนุนน้องกันต่อไปนะจ๊ะไอ้พวก anti อะไรพวกนี้ก็ทิ้งไว้ในถังขยะนะเพื่อนๆแล้วเอาไปรีไซเคิลได้ก็ยิ่งดีนะครับเผื่อแบบกลับมาเกิดใหม่เนี่ยอาจจะแบบเป็นอะไรที่ดีขึ้นก็เป็นไปได้หรือเปล่าวะเนี่ยเออก็ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับก็มาให้ชื่นใจกันประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆจะยิ้มแก้มแตกนะจ๊ะโอ้โหน้องลิซ่าของเราเนี่ยมีแต่คนรักทั่วโลกและแต่ละคนก็เป็นคนระดับโลกกันด้วยนะจ๊ะเออไปแล้วจ้าบ๊ายบาย